เราวันนี้มาดูนั่งก็เป็นเบาะ นอนก็เป็นเตียง อีกหนึ่งผลงานนะครับ ในขณะที่เราเดินทางนะครับ ไปพักผ่อนครอบครัวนะฮะ รถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ รถคันนี้ เบาะที่เราใช้ก็คือเป็น2 3แล้วก็4โดยข้างหลังเนี่ย เราสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้นะครับอันนี้รถจดเป็นทะเบียนป้ายฟ้า ไม่ผิดกฎหมายนะครับมีเข็มขัดนิรภัยครบทุกเส้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเวลาที่เราปรับนะ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นตัวซ้ายตัวขวานะสะดวกสบายนะฮะ นั่งสบายสบายพักผ่อนนะครับ นะทีนี้เราจะปรับแต่งยังไงนะเบาะ2ตัวนี้หมุนได้นะครับ นะในขณะที่เราหมุนปุ๊บเราก็เก็บก่อนนะครับพอเก็บแล้วเราก็หมุนเลยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับโดย สองตัวนี้นะฮะ มันสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็ในตัวของเขาเองยังมีรางเดินหน้าถอยหลังนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ เวลาที่เราเดินทางนะครับเราต้องการ นั่งคุยกันพบปะเห็นหน้ากันนะครับสามารถหมุนตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเรามานั่งพูดคุยนะครับ มีโต๊ะนะเอาไว้นั่งทานข้าวเล่นโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่สบายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเวลาที่เราจะปรับชุดด้านหลังให้เป็นเบาะนะครับ ให้เป็นที่นอนนะครับตัวนี้การนั่งเนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับ นะ อันนี้มันจะเป็นรางยาวนะครับสามารถปรับให้บรรทุกของได้นะทำเป็นเตียงนอนได้ออกแคมปิ้งได้นะครับอันนี้นะฮะดึงขึ้นนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ ถอดหัวหมอนนะครับ นะครับแล้วก็ปรับนอนลงไปเลยนะครับ เหมือนกันนะครับด้านหลังก็เราถอดหัวหมอน นะครับอันนี้เราก็ทำเป็นเตียงนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ นอนสบายนะครับ ทีนี้เรามาดูเวลาที่เราต้องการที่จะขนของนะครับ เตียงตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับมาให้ขนของได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะเหลือพื้นที่ด้านหลังนี่ประมาณ1.20 เมตร นะครับทีนี้ถ้าเรากลับกันนะเราต้องการให้พื้นที่ด้านหน้าเหลือเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเหลือ1.20 เมตรเราก็ กด นะครับ บริเวณนี้ก็จะเหลือนะพื้นที่เอาไว้ใช้สอยนะครับสำหรับที่เราต้องการ นะครับในขณะที่เราเดินทางนะครับ เราก็สามารถปรับขึ้นมานะครับให้เป็นเบาะนะครับ ใส่หัวหมอนกลับเข้าไปนะครับเพื่อใช้ในการเดินทาง เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย มันก็จะเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะคันหนึ่งที่เราจะใช้สำหรับขนของนะครับ หรือจะไปแคมปิ้งนะครับ เดินทางตามสะดวกสบายนะ ท่านใดที่ต้องการทำนะ เอาไปใช้งานเป็นไอเดียนะครับ แล้วเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายโดยที่ว่าไม่ได้ดัดแปลงสภาพรถนะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับ ขอบคุณครับ